สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oh Alone อีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาจริงๆก็ไม่ได้เจอกันนานเนาะตั้งห้าเดือนได้แล้วมั้ง พอดีว่าไม่มีคอนเทนต์นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือช่องเนี้ยตั้งแต่ผมพูดไปเมื่อคลิปสุดท้ายเมื่อห้าเดือนที่แล้วแล้วล่ะ ว่าจะเป็นช่องที่เหมือนเป็นไดอารี่ส่วนตัวของผมเนาะผมก็เลยกะว่าอยากทำอะไรเมื่อไหร่ก็จะทำไม่อยากทำเมื่อไหร่ก็จะไม่ทำนะครับ ส่วนคอนเทนต์วันนี้ก็จะเกี่ยวกับที่ในปกคลิปอะครับว่าห้าเดือนที่ผ่านมาผมไปทำอะไรมานะครับ น้ำหนักถึงได้ลดลงมาถึง สิบสาม กิโลนะครับ จาก เก้าสิบ เหลือ เจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งคิดว่าน่าจะมีคนอยากรู้นะครับ ผมเองก็ประทับใจตัวเองอยู่นะ จริงๆอะถ้าผมรู้ว่าผมจะลดน้ำหนักได้ขนาดนี้ ผมจะทำแบบว่าเป็นถ่ายรูปเก็บไว้ทุกวันทุกวันเพื่อแบบว่าเปรียบเทียบใช่ไหม แต่ว่าเอาจริงๆผมก็ไม่คิดว่าผมจะลดได้ สิบสาม กิโลเหมือนกัน ก็เลยเอ่อไม่ได้ทำไว้นะครับ เพราะว่าผมเคยลดน้ำหนักมาก่อนหน้านี้สามครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่สองครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม และครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สำเร็จที่สุดมั้ง เพราะว่าก่อนหน้านี้ลดลงมาได้ แล้วสักพักก็เด้งกลับไป ครั้งที่สองก็เช่นกันนะครับ แล้วก็แต่มีครั้งนี้แหละที่น้ำหนักลดลงมาห้าเดือนแล้วนะครับ จริงๆมันมันลดลงมาเยอะเลย เดือนแรก เดือนที่สอง เดือนที่สาม เดือนที่สี่กับเดือนที่ห้าเนี่ย หมายถึงว่าเมษากับพฤษภาเนี่ย ไม่ค่อยลดเท่าไหร่ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนพฤษภาแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยถือว่าเป็นการอัดคลิปครบรอบห้าเดือนเลยว่าผมไปทำอะไรมาบ้างนะครับ น้ำหนักถึงได้ลดขนาดนี้ แต่ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ไปเก็บขยะริมทะเลหรือว่าไปฉีดเซรุ่มอะไรอย่างนี้หรอกนะครับ ก็ลดน้ำหนักตามวิธีปกติธรรมดาหรือเปล่านะครับ จริงๆก็คือสิ่งที่ผมทำอ่ะจะว่าเป็นการลดน้ำหนักไหมก็ใช่แหละ แต่ว่าผมอยากจะให้คำว่าเป็นการเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตมากกว่านะครับ เพราะว่าผมมีความคิดที่ว่าถ้าเกิดเราใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะครับ กินเหมือนเดิม ออกกำลังกายเท่าเดิม แล้วก็ทำงานเหมือนเดิม นอนพักผ่อนเหมือนเดิมเนี่ย น้ำหนักเราก็จะเท่าเดิม แต่แล้วถ้าเกิดเราทำอะไรที่ฝืนไปจากปกติ น้ำหนักเราก็ควรจะลดลงถูกไหมมันแต่ถ้าเกิดเราแบบว่าฝืนมากเกินไป เราอาจจะป่วย หรืออาจจะบาดเจ็บได้นะครับ ผมก็เลยคิดว่า เออ การลดน้ำหนัก ผมคิดเองนะ ซึ่งอาจจะผิดก็ได้ การลดน้ำหนักที่ดีก็คือการเปลี่ยนวิถีชีวิต ในอยู่ในจุดที่ฝืนจากเดิม แต่ไม่ถึงขนาดที่ว่าจะเป็นจุดที่เราจะเจ็บจะป่วยนะครับ อืม ผมก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่า เออ ผม ใช้ชีวิตยังไงมากกว่านะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้แล้วน้ำหนักจะลดอะไร ซึ่งเอาจริงๆผมไม่เห็นด้วยหรอกว่าเอ้ยคุณต้อง มีสูตรการลดน้ำหนักอย่างนั้นอย่างนี้ เอาจริงๆอ่ะแต่ละคนอ่ะร่างกายพื้นฐานร่างกายแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว จะให้มาใช้วิธีเดียวกันแล้วลดน้ำหนักได้เท่ากันมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ผมก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าอืม ผมทำยังไงนะครับ ในช่วง ห้าเดือนที่ผ่านมานี้แล้วก็ อืมผมว่าได้ผลค่อนข้างดีนะสำหรับผมแต่ว่าคนอื่นอาจจะมองว่าเอ้ยมันก็งั้นๆแหละโอ้ยแค่สิบสามกิโลห้าเดือน จิ๊บจ้อยฉันลดได้ เดือนเดียวสิบโลฉันลดได้ เดือนเดียวสิบสองโลด้วยซ้ำไปอะไรอย่างนี้ก็อ่าแล้วแต่นะครับ ผมก็ไม่ได้สนใจแต่ว่าเอาเป็นว่าผมประทับใจในตัวเองละกันว่าเฮ้ยกูทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ ก่อนนี้เลยผมก็จะพูดประมาณสามเรื่องนะครับ ที่ทำให้น้ำหนักเราลดได้เนาะ อย่างแรกนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องการกิน การกินเนี่ยสำคัญที่สุด ถัดมาก็คือการออกกำลังกาย และสุดท้ายก็เกี่ยวกับเรื่องการพักผ่อนนะครับสามอย่างเนี้ยสำคัญพอๆกันนั่นแหละ แต่ว่าถ้าจะให้ อ่าความสนใจกับสิ่งใดเป็นอย่างแรก ผมอยากให้เน้นเรื่องการกินนะ เพราะว่า สมมุติว่าเรากินช็อกโกแลตบาร์แท่งหนึ่ง มีแคลอรี่ให้พลังงานเท่ากับเราวิ่งหนึ่งชั่วโมงนะครับ ถามว่า ให้เราไปวิ่งหนึ่งชั่วโมง กับเราไม่กินตั้งแต่แรก อันไหนง่ายกว่ากัน ก็ต้องไม่กินถูกไหมครับ เพราะว่าการวิ่งเนี่ยนอกจากเหนื่อยแล้วยังต้องใช้เวลาด้วย ซึ่งบางคนอ่ะจัดสรรเวลาว่างหนึ่งชั่วโมงเพื่อออกกำลังกายก็ลำบากนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงก็ต้องออกกำลังกายนะ ถ้าคุณไม่ออกกำลังกายน่ะ ถ้าคุณควบคุมอาหารเพียงเดียวน่ะ ซึ่งผมก็เคยทำ ซึ่งหลังจากหยุดไปน้ำหนักก็เด้งกลับมา ทุกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นการ ออกกำลังกายอ่ะจึงสำคัญไม่แพ้กับการควบคุมอาหาร แต่ว่า ยังไงซะก็ขอให้ใช้การควบคุมอาหารนำตามด้วยการออกกำลังกายละกัน ซึ่งเอาจริงๆอ่ะ ผมอ่ะ ไม่ได้ใช้ ยาไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเลยนะ ก็คือกินตามปกติแหละ เพราะว่าขนาดเวย์โปรตีนผมยังไม่กินเลย ผมเป็นคนค่อนข้างแบบอ่า รู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นสารเคมีมัน ไม่ค่อยดีอ่ะ ผมเป็นพวกแบบว่า ชอบใช้พวกสมุนไพรธรรมชาติอะไรอย่างนี้มากกว่า นะครับ ก็ ประมาณนี้แหละ ทีนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงว่าผมกินอะไรมั่งนะครับ เอาอาหารก่อนนะ ในช่วงสามเดือนที่ผ่านเอ้ยห้าเดือนที่ผ่านมานี้เลย ผมจะกิน อ่าคล้ายๆกันเกือบทุกวันนะครับ ก็คือ ตอนเช้าอ่ะ ผมจะไม่ทานอาหาร ซึ่งคนมาฟังถึงตรงนี้ก็จะบอกว่า เอ้ย อ่า มันจะจริงเหรอ โอ้โห ถึงตรงนี้ก็ปิดคลิปหนีแล้ว เพราะว่า เราก็ได้ยินมานะครับ ทุกคนได้ยินมาว่าการอาหารเช้าอ่ะสำคัญที่สุดถูกไหม แต่ว่าผมเล่นไม่กินอาหารเช้าเลยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันวิธีที่ผมทำอ่ะมันผิดหรือถูก แต่ว่า มันได้ผลสำหรับผมนะครับ ก็คือผมจะ ไม่ได้กินตอนเช้า ผมจะดื่มกาแฟ กาแฟก็คือกาแฟดำ ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่ครีม ไม่ใส่นม ก็คือเป็นกาแฟแบบศูนย์แคลอรี่นะครับ เนื่องเนื่องจากมีคาเฟอีนนะ ช่วยหลอกสมองให้เราไม่รู้สึกเหนื่อย ไม่รู้สึกง่วง แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็มีรสชาตินะครับ ทำให้เรารู้สึกเหมือนได้กินอะไร แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็ช่วยให้เราแบบว่าระบายนะครับ ช่วยให้เราได้รู้สึก อ่า ให้เราได้ไปขับถ่ายด้วย ซึ่งสามอย่างนี้ผมว่ามันโอเคนะ แล้วผมกินอะไรมั่งก็คือผมจะกินแค่ช่วงเที่ยงตรงถึงสองทุ่มนะครับ ผมจะกินระหว่างเที่ยงตรงถึงสองทุ่ม ก็คือหลังจากสองทุ่มไปจนถึงเที่ยงตรงของอีกวันผมจะไม่ทานอะไรที่มีแคลอรี่เลยนะครับ ซึ่งถ้าไป search ในอินเทอร์เน็ตเขาจะเรียกว่า fasting นะครับ ผมก็เอาความรู้งูปลาปลามาน่ะ ด้วยความที่แบบว่าไอเดียในการกินก็คือเราจะไม่รับแคลอรี่ในช่วงช่วงสิบนั้นนะครับ แล้วก็จะให้พลังงานร่างกายไปใช้พลังงานจากไขมันเอานะครับ อันนี้คือไอเดีย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะจริงไหม แล้วมันจะมีผลเสียในระยะยาวไหม แต่ผมก็ลองทำตามดูแล้วมันก็ได้ผลอยู่นะ แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยน้ำหนักผมเริ่มไม่ค่อยลงแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงแรกๆอ่ะผมลงค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย เอาเป็นว่าเดือนแรกผมลงเจ็ดโล เดือนที่สองผมลงสามกิโล เดือนต่อมาลงอ่าสองโล เดือนต่อมาขึ้นมาอีกหน่อยนึง แล้วก็เดือนนี้ก็ลงมาอีกครึ่งโลนะครับ ก็เป็นจากเก้าสิบเนาะ เก้าสิบ เดือนมกราผมลงมาเหลือแปดสิบสาม แปดสิบสาม แล้วก็เหลือแปดสิบถ้วนนะครับ แปดสิบถ้วน เดือนมีนาผมเหลือเหลือเจ็ดสิบเจ็ดมั้ง แล้วก็เมษาขึ้นมาเจ็ดสิบแปด แล้วตอนนี้ก็กลับมาเหลือเจ็ดสิบเจ็ดละกัน จริงๆผมไม่รู้ว่าน้ำหนักผมจะเอาช่วงไหนดี เพราะว่าช่วงหลังกินอาหารเย็นอ่ะ ผมหนัก เจ็ดสิบเจ็ดจุดสอง แต่ว่าถ้านอนตื่นเช้ามาเข้าห้องน้ำขับถ่ายอะไรเรียบร้อยแล้วอ่ะ ผมจะหนักเหลือ เจ็ดสิบห้าจุดแปด ถึง เจ็ดสิบหก ถ้วนนะครับ ก็เลยผมไม่รู้จะเอายังไง ผมตีซะว่าผมตอนนี้ผมหนัก เจ็ดสิบเจ็ด ละกัน ซึ่งจริงๆน้ำหนักภายในวันมันจะแกว่งขึ้นแกว่งลงนะ ก็นั่นแหละ โอเค เรากลับมาที่มื้ออาหารก็คือ ตอนเช้าผมดื่มกาแฟดำถูกไหม ตอนเที่ยงผมกินอะไร ผมจะบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยคุณต้องกินโปรตีนเยอะๆนะนักไอ้นักโภชนาไอ้นักกล้ามอะไรบอกเรามาว่าต้องกินโปรตีนเยอะๆซึ่งผมก็กินแต่ผมไม่ได้กินขนาดนั้นนะครับ มีคนบอกว่าเอ้ยนี่คุณต้องกินโปรตีน สองถึงสาม เท่าของน้ำหนักตัวจำนวนกรัมนะ สมมุติว่าผมหนัก เก้าสิบ ตอนนั้นใช่ไหมผมก็ต้องกินโปรตีนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ซึ่งเอาจริงๆอ่ะมันเยอะมากนะครับ เยอะขนาดไหนก็เนื้อไก่ หนึ่งร้อย กรัมมีโปรตีนอยู่ประมาณ ยี่สิบ กรัม ถ้าเกิดผมจะกิน โปรตีนร้อยกรัมใช่ไหมก็ต้องเนื้อไก่ห้าขีด ถ้าเกิดผมจะกินโปรตีนหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมผมต้องกินเนื้อไก่เก้าขีดหรือหนึ่งกิโลเกือบกิโลอ่ะใครมันจะไปกินเนื้อไก่เกือบหนึ่งกิโลใช่ไหมผมก็เลยขออนุญาต ทำตามไม่ได้ละกันนะครับขอโทษด้วยพวกครูฟิตเนสทั้งหลายที่มาโพสต์คลิปใน YouTube ทั้งหลายคือผมอยากทำนะแต่ผมทำไม่ได้ผมก็เลย กินเฉลี่ยเกินน้ำหนักตัวเฉยๆนะครับผมหนักตอนนั้นเก้าสิบผมก็กินโปรตีนประมาณร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบกรัมประมาณนี้ก็คือผมกิน ส่วนใหญ่นะตอนพักเที่ยงถ้าไม่อาหารตามสั่งก็เป็นข้าวราดแกงข้าวราดแกงกับสามอย่างมีไข่ดาวมีไข่ต้มอะไรก็ว่าไป ข้าวก็กินนะครับก็กินจนกลับหมดแหละข้าวเหลือมั่งไม่เหลือมั่งแล้วแต่กินหมดก็ได้แล้วผมก็จะตามด้วยผลไม้นะครับแล้วก็ นมนมนมเสริมโปรตีนทั้งหลายแต่ผมจะไม่กินนมที่ มีคำว่าเวย์โปรตีนนะผมจะกินนมที่มันแบบว่าไม่มีเวย์โปรตีนผมรู้สึกว่า มันฟังดูเป็นสารเคมีอ่ะซึ่งเอาจริงๆผมอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ผมบอกแล้วว่าผมเป็นสายสมุนไพรสายรักธรรมชาตินะครับก็เลย ก็เลยอยากจะกินนมที่มันมีโปรตีนแบบว่าปกตินะครับแต่ว่าไอ้นมของผมก็มีโปรตีนยี่สิบห้ากรัมอยู่นะผมกินวันละสองขวดเช้ากับเย็นก็ห้าสิบ รวมกับอาหาร เที่ยงกับ หัวค่ำผมก็น่าจะได้โปรตีนประมาณร้อยกรัมอยู่หรอกนะครับต่อวันนะแล้วมื้อเย็นก็คล้ายๆกันแต่ว่า บางวันก็อาจจะกินสเต็กบ้างนะครับบางทีอาจจะกิน ไก่ย่างบ้างนะครับก็คืออาจจะเน้นโปรตีนหน่อยมื้อเย็นนะครับแต่ก็ต้องมีผลไม้แล้วก็มีนมตามทุกครั้งนะครับ คาร์โบไฮเดรตก็คุณคาร์โบไฮเดรตอย่าไปละเลยบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันจะไม่กินคาร์โบไฮเดรตเลยฉันจะไม่กิน carb เลยซึ่ง มันอยู่ในอาหารห้าหมู่ ถ้ามันไม่สำคัญผมว่านักโภชนาการเขาออกไปแล้วแหละอาจจะเหลืออาจจะเขียนไว้ในตำราว่าเอออาหารที่เราควรกินมีแค่โปรตีน เอ่อไขมันด้วยนี่หว่าเอ่อคาร์โบไฮไอคาร์โบไฮเดรตก็ตัดออกไปเลยมันเป็นขยะอย่างนี้เหรอก็ไม่ผมก็ไม่เคยเห็นใครจะมาพูดอย่างนี้นะนะครับก็ ควรจะกินนะครับโปรเอ่อคาร์โบไฮเดรตอาจจะลดบ้างแต่ว่าก็ไม่ควรแบบว่าตัดออกไปเลยนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดเรา ไม่กินคาร์โบไฮเดรตเลยร่างกายเราจะเสียหายไหมผมผมมีความเชื่อแหละว่าถ้ากินอาหารไม่ครบห้าหมู่แล้วเราจะป่วย นะครับผมก็เลยกินอาจจะลดลงมาบ้างนะครับ แต่ผมก็ ผมก็ยังกินอยู่นะครับอาจจะอาจจะกินข้าวประมาณวันละจานครึ่งนะทั้งวันหรือสองจานแต่ไม่เกินสองจานนะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่า ก็นั่นแหละก็พยายามรักถ้าเป็นผู้ชายก็อยากให้กินโปรตีนให้ได้ เอ่อเกินน้ำหนักตัวเนาะส่วนผู้หญิงก็ ก็ต้องเกินน้ำหนักตัวอยู่ดีคนลดน้ำหนักแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ที่ผมว่าไม่กินข้าวเช้าอ่ะที่ผมใช้สูตรคำว่า fasting เนาะ fasting ที่ผมใช้อ่ะจะเป็นอ่าแปด ต่อสิบหกก็คือจะมีช่วงเวลาที่ผมกิน แปดชั่วโมงแล้วก็ช่วงที่ไม่กินถึงสิบหกชั่วโมงใช่ไหมก็คือกินระหว่างเที่ยงจนถึงสองทุ่ม หลังจากสองทุ่มจนถึง เที่ยงของอีกวันผมจะไม่ทานอะไรเลยอันนี้ก็คือสูตรของผมทำว่าทำไมผมถึง ไม่เลือกอดข้าวเย็นแทนล่ะงดข้าวเย็นแทนล่ะ เอาจริงๆผมลองมาแล้วมันยากนะครับคิดดูสิถ้าคุณไม่กินข้าวเย็นใช่ไหมมื้อสุดท้ายของคุณคือเที่ยงนะ เที่ยง แล้วมื้อมื้อถัดไปที่คุณจะได้กินคือเช้าของอีกวันอ่ะโหมันนานนะคุณ ก็คือจะเป็นสูตรสี่ยี่สิบเลยอ่ะ สี่ยี่สิบก็คือกินสี่ชั่วโมงใช่ไหมสมมติว่ากินแปดโมงเช้าถึงเที่ยง จากนั้นคุณก็จะไม่กินอะไรเลยยี่สิบชั่วโมงโหผมว่ามันโหดไปนะครับผมเป็นพวกแบบว่า ชอบฝืนตัวเอง นิดนึงอ่ะแต่ไม่ได้ฝืนแบบว่า ทรมานยากเย็นแสนเข็ญอะไรเงี้ยผมไม่ทำนะครับก็คือนั่นแหละ ก็คือจบไปแล้วในส่วนของเรื่องการกินภายในห้าเดือนผ่านมาเนี่ยผม กินแบบนี้ เกือบทุกวันนะครับมีหลุดไปมั่ง สองสาม ทีเวลาแบบว่า วันสำคัญวันนู่นวันนี้วันนั่นนะครับต้องไปกินกับเขาแต่ถ้าส่วนตัวผมอยู่คนเดียวซึ่งมันมันง่ายไงหลายคนผมก็เห็นใจอยู่นะเพราะว่า บางครั้งอ่ะเรากินเราไม่ได้กินเพราะว่าอยากจะกินไงแต่กินเพราะคนนู้นคนนี้คนนั้นชวน มันก็เลี่ยงยากนะแต่ว่าผม มีสูตรอยู่ก็คือวันไหนสมมติว่ามีเพื่อนชวนไปกินบุฟเฟ่ นะครับมาอากาโมโม่อะไรก็ช่างเนี่ย ถ้าคุณไปกินเสร็จปุ๊บตอนเย็นคุณก็ไม่ต้องกินข้าวเย็นแค่นั้นเองก็คือซัดนมกับกล้วยกับผลไม้อะไรสักอย่างเข้าไปแล้วก็พอเลยซึ่งมันอาจจะดูโหดนิดนึงนะแต่ว่าถ้า ผมทำอย่างนี้แหละแล้วน้ำหนักผมก็ลงนะครับซึ่งไม่รู้ว่ามันดีต่อสุขภาพหรือเปล่านะก็ มาเล่าให้กันฟัง นะครับ ถัดจากเรื่องการกินก็เป็นเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายเนี่ยจะแปลกนิดหน่อยเพราะว่า ตลอดช่วงห้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมออกไม่เหมือนกันสักเดือนนะครับ เดือนมกรานะครับเดือนแรกเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราเลยที่ผมตั้งใจว่าจะลดน้ำหนักเนี่ยผมเดินนะครับจริงๆก็อยากจะวิ่งแหละแต่ผมวิ่งได้แค่ประมาณแบบ ร้อยเมตรก็รู้สึกจุกเสียดแล้วผมก็เลยไม่วิ่งดีกว่านะครับเพราะว่าผม จะทำอะไรที่ฝืนได้เพียงเล็กน้อยผมจะไม่อยากฝืนมากเกินไปผมก็เลยเดิน เดือนมกราผมเดินวันละสองชั่วโมงนะครับทุกวัน ทุกวันไม่ทุกวันหรอกอาทิตย์หนึ่งประมาณหกวันนะครับ เดินอยู่อย่างนั้นทั้งเดือน ด้วยความเร็วที่ประมาณ เอ่อ ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงสี่สิบแล้วจะรู้สึกเหนื่อยอ่ะแล้วก็ฝืนเดินด้วยความเร็ว เท่าเดิมนะครับจนครบสองชั่วโมงผมเดินประมาณนี้แหละนะครับก็ เดินรอบสวนลุมนี่แหละก็เดินตั้งแต่ห้าโมงกว่าๆนะครับยันทุ่มกว่าๆก็ประมาณนี้ นะครับส่วน เดือนกุมภาผมก็จะเริ่มมีเดินสลับวิ่งนะครับเพราะว่า ผมรู้สึกว่าการเดินมันไม่เหนื่อยสำหรับผมอีกแล้วไงผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเดินแล้วไม่เหนื่อยก็ต้องมีสลับวิ่งถูกไหมครับพอ วิ่งไปสักพักหนึ่งก็เริ่มมีการใช้ weight training นะครับ ซึ่งผมก็โชคดีอยู่อย่างก็คือที่ที่พักผมมันมี บาร์เบลให้ใช้นะครับผมก็มีบาร์เบล นะครับก็ลองยกช่วงเดือนกุมภาผมยกได้แค่ ยี่สิบกิโลนะครับ แต่ปัจจุบันผมยกได้สามสิบสองกิโลแล้วนะผมไม่รู้มันเรียกอะไรที่ที่ยืนแล้วยกอย่างเงี้ยนะครับสามสิบสองกิโล สิบครั้งนะครับต่อเซต แล้วก็สามเซตนะครับประมาณนี้แล้วก็มีอย่างอื่นด้วยพวก ครันช์พวก วิดพื้นอะไรผมก็ทำนะคือทำหลายอย่างแต่ว่า ก็ก็ค่อยๆทยอยเพิ่มน้ำหนักเอานะครับ ส่วนเดือนมีนาคมผมก็จะเริ่มเป็นวิ่ง อย่างเดียวละ สลับกับ weight training นะครับก็คือจะไม่เดินละ แล้วก็เดือนเมษาอันนี้อาจจะแปลกหน่อยเพราะเดือนเมษาผมไม่ได้วิ่งเลยแม้แต่วันเดียวนะครับแล้ว ผมก็เลย weight training เพียงอย่างเดียวนะครับ ทั้งเดือนเลยเพราะว่าเขาปิดสวนสาธารณะนะครับก็เลย weight training อย่างเดียวทั้งเดือนแล้วน้ำหนักผมก็ขึ้นมากิโลนึงมั้งจาก เจ็ดสิบเจ็ดเป็นเจ็ดสิบแปดแต่ผมโอเคนะเพราะผมรู้สึกว่าร่างกายผมแข็งแรงขึ้นซึ่งมันก็เป็น จุดประสงค์หลักนะครับที่เราออกกำลังกายกันเนาะใช่ไหมคือ ถ้าผอมแล้วไม่มีแรงมันก็ไม่รู้จะออกกำลังกายไปทำไมนะครับ แล้วก็มาเดือนนี้ผมก็กลับมาวิ่งสลับ weight training อีกครั้งหนึ่งผมก็กลับน้ำหนักลงมาเหลือเจ็ดสิบเจ็ดเท่าเดิม ก็โอเคนะครับเพราะว่าเอาจริงๆผมก็ ไม่ได้รูปร่างดีมากหรอกแต่ว่าผมก็รู้สึก ภูมิใจในตัวเองนะเพราะว่าส่วนหนึ่งคือจากวิ่งร้อยเมตรคนที่วิ่งแค่ร้อยเมตรแล้วรู้สึกจุกเสียดหน้าท้องเนี่ยตอนนี้ทุกวันนี้ผมวิ่งเป็นเซตละสามกิโลแล้วก็พักสามกิโลแล้วก็พักได้แล้วแล้วก็น้ำหนักนะครับที่ผมยก บาร์เบลเนี่ยจากเดิมทียกได้แค่ เซตละสิบครั้งนะผมยกได้แค่ยี่สิบตอนนี้ผมยกได้สามสิบสองแล้วก็ อ่ะมันมีพัฒนาการนะนะส่วนเรื่อง น้ำหนักลงหรือว่ามีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นก็ก็เป็นเรื่องที่จะต้องตามมาอยู่แล้วนะครับก็ จบไปในส่วนของ การ ออกกำลังกายนะครับก็สุดท้ายนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องการพักผ่อนเนาะเพราะว่าเราพูดถึงเรื่องการออกควบคุมอาหารนะครับการออกกำลังกายไปแล้วก็สุดท้ายก็เรื่องการพักผ่อนก็สั้นๆง่ายๆก็พยายามนอนให้ได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงแล้วกันนะครับต่อวันเพราะว่าการพักผ่อนมันเกี่ยวกับเรื่องโกรทฮอร์โมนด้วยอะไรอย่างนี้ผมก็รู้งูปลาปลาเนาะแต่เห็นว่ามันมันสำคัญเกี่ยวกับการลดน้ำหนักด้วยก็พยายามนอนให้ได้ช่วง เอาจริงผมไปศึกษามามันบอกว่าให้นอนสี่ทุ่มถึงตีสองแต่ผมก็ทำไม่ได้อีกแหละผมก็เอาตามที่ผมสะดวกนะครับผมก็จะนอนประมาณเที่ยงคืนให้ได้จริงๆบางทีสมัยก่อนตอนที่ผมทำคลิปเยอะๆผมนอนตีสองตีสามตีสี่แบบว่า พักผ่อนไม่เพียงพอเนาะเพิ่งมารู้ทีหลังว่ามันส่งผลกับเรื่องเอ่อการเผาผลาญการแบบว่าลดน้ำหนักด้วยก็พยายามนอนให้ได้นะครับประมาณสี่ทุ่มได้ยิ่งดีแต่ว่าผมนอนได้แค่เที่ยงคืนนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพยายามอย่าเครียดนะครับ การออกกำลังกายหนักเกินไปก็ทำให้ร่างกายเครียดก็ส่งผลกับการ ลดน้ำหนักเหมือนกันก็ถ้าเป็นไปได้ก็ อย่าออกกำลังกายแบบว่าหักโหมมากเกินไปเหมือนกันก็ไม่ดีอย่างปัจจุบันเนี่ย ผมออกกำลังกายแค่ประมาณวันละชั่วโมงเศษๆ นะครับคือช่วงมกราที่ผมเล่าให้ฟังที่ผมเดินวันละสองชั่วโมงอ่ะผมเดินได้เพราะว่ามัน มันไม่ได้เหนื่อยอะไรไงเดินแบบว่ามันมันยากที่จะบาดเจ็บหรืออะไรแต่ว่าหลังๆมาผมเริ่มมีวิ่งผมก็วิ่งประมาณวันละชั่วโมงนะครับหรือวันไหน weight training ผมก็ทำประมาณวันละ หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดใครเออผมเมื่อกี้ผมพูดไปใช่ไหมว่าผมใช้บาร์เบลก็ถ้าใครไม่มีบาร์เบลวิดพื้นอะไรเอาก็ได้นะซึ่ง หลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดเรา วิดพื้นไปเดี๋ยวเราก็จะชินกับน้ำหนักตัวนู่นนี่นั่นนะครับเอาจริงมันยากนะทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ชินกับน้ำหนักตัวผมเลยผมก็วิดพื้นไปผมก็ยังรู้สึกว่าเออผม ยังมีน้ำคือผมยังไม่ชินอ่ะผมวิดพื้นสิบครั้งผมก็ยังรู้สึก หนักอยู่ดีนะครับอืม แต่ผมใช้ผมไม่ได้เอาอกแตะพื้นนะผมใช้ จมูกไม่ก็ปากแตะพื้นเพราะว่า เวลาวิดพื้นถ้าเกิดเราแบบว่าใช้หน้าอกแตะพื้นอ่ะบางครั้งเราจะฝืนนะครับไม่ใช่พูดผิดบางครั้งเราจะโกง โกงก็คือเอาหน้าอกลงกระแทกพื้นด้วยความเร็วไงซึ่ง มันมันไม่ดีนะครับ ถ้าเราเอาจมูกหรือปากแตะพื้นเนี่ย มันยากนะที่เราจะแบบว่าเฮ้ยปล่อยลงเร็วๆเลยเอาหน้าจูบพื้นไปเลยมันมันมันไม่มีใครทำนะครับถ้าทำก็ ฟันเฟินก็คงร่วงไปหมดแล้วแหละเพราะฉะนั้นเวลาลงโดยใช้จมูกกับปากเราจะแบบว่าค่อยๆลงไงครับ มีไหมใครแบบเอาลงเร็วๆเลยฟันกระแทกพื้นเลยไม่มีนะครับก็สรุปตามที่ผมพูดก็คือ อ่าออกกำลังกาย ขอโทษครับ เอาสรุปตามที่ผมพูดมันตั้งแต่แรกก็คือการกินเนาะกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับอาจจะไม่ต้องกินแบบ fasting ก็ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า fasting ทำให้ผม น้ำหนักลดหรือว่าเพราะผมกินน้อยกันแน่แต่จริงๆมันก็ไม่น้อยนะคิดดูดิกินอาหารตามสั่งหรือข้าวราดแกงเป็นมื้อกลางวันใช่ไหมถ้าเป็นข้าวราดแกงก็กับสามอย่างแล้วก็มีผลไม้ตามทุกมื้อแล้วก็มีนม ผสมโปรตีนตามทุกมื้ออีก นะครับมันก็พอสมควรอยู่นะเอาจริงๆผมจ่ายค่านมอ่ะ เดือนหนึ่ง สามพัน บาทก็คือตอนเช้าเนี่ยก็ตอนเที่ยงเนี่ยก็นมสี่สิบเก้าบาท ตอนเย็นก็นมสี่สิบเก้าบาทกินทุกวันติดต่อกันมาเนี่ยโอ้โห เฉพาะนมอย่างเดียวไม่ได้อะไรเลยก็ สามพัน แล้วนะครับ สมัยก่อนที่ผมจะลดน้ำหนักเนี่ยผม ผมกินน้ำอัดลมตามด้วยข้าวข้าวตามด้วยน้ำอัดลมเท่านั้นเองนะครับก็ ก็หมดแล้ววันหนึ่งซึ่งค่อนข้าง ประหยัด กว่านะกลายเป็นว่าการลดน้ำหนักเนี่ยทำให้เราเปลืองค่าอาหารมากกว่าเดิมหรือเปล่าเพราะว่าบางวันผมก็ต้องกินสเต็ก ซึ่งก็ไม่บ่อยหรอกแต่ก็นานๆทีนะหรือว่ากินไก่ย่างครึ่งตัวอะไรเงี้ย โอ้ กลายเป็นเรื่องย้อนแย้งมากนะครับเพราะว่าเราลดน้ำหนักแท้ๆแต่สิ่งที่เราเปลืองกลายเป็นค่าอาหาร นะโอ้ย ฝนน้ำท่าจะตกแล้วก็ นี่แหละครับสรุปให้ฟังง่ายๆก็คืออยากให้ทุกคน ลองเอาไปปรับใช้ดูนะซึ่งถ้าเกิดใครจะ ลองไปทำดูก็ลองปรึกษาคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องโภชนาการดูนะครับเพราะว่าเอาจริงผมก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมทำมัน มันดีต่อสุขภาพหรือเปล่าหรือระยะยาวจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าเบื้องต้นเนี่ยมันได้ผลสำหรับผมแล้วกันนะครับก็อยากให้ อย่าเพิ่งทำตามไปปรึกษาผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับโภชนาการเกี่ยวกับการออกกำลังกายจริงๆเสียก่อนนะครับผมก็มาเล่าให้ฟังเท่านี้แหละ ส่วนแบบ ผมคงไม่ได้ถอดเสื้อให้ดูหรอกมั้งเพราะว่ามัน ไม่ได้มีกล้ามอะไรเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้เนาะ เนี่ยตัวผมประมาณนี้แหละ ถือว่า ผอมกว่าตอน ปีที่แล้วอยู่เนาะแต่ว่าก็นั่นแหละ เอาไว้ถ้ามีกล้ามเดี๋ยวผมจะมาถอดเสื้อให้ดูแต่ว่าตอนนี้ยังมีพุงอยู่เลยเห็นไหม ดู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 นะครับก็คงขอจบคลิป ลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันฝนจะตกแล้วนะครับขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวถ้าผมจะทำคลิปอีกเมื่อไหร่ก็คงจะมาลงเมื่อนั้นแหละผมไม่รู้เหมือนกันผมจะลงเมื่อไหร่ แล้วก็ไม่รู้จะทำเรื่องอะไรด้วยเอาไว้ผมอยากทำเมื่อไหร่ก็จะทำแล้วกันขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ